สวัสดีค่ะ เจ เจ Auto Max นะคะ วันนี้นะคะที่ร้านมีของมาลงเพิ่มอีกแล้วค่ะ เป็น Isuzu นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ขอบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ มีทุกตัวเลย ใครที่เป็นสาวก Isuzu นะคะ ป้ายแดงที่นี่แน่นอนค่ะ นี่เรามีหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นล้อกระทะนะคะ ล้อกระทะเนี่ยจะติดยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ค่ะ จะเป็นตัวบิดโตน ตัวนี้เส้นสีแจ่มคมชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หรือว่าใครที่ใส่ขอบ สิบสี่ มาอยากเปลี่ยนเป็น สิบห้า นี่เลย ตัวแนะนำนะคะ ตัวนี้เป็นล้อกระทะ เส้นสีแจ่มๆแบบนี้เลย ขายยกชุดแล้วก็ขายแยกยางด้วย และเดี๋ยวพามาดูขอบ สิบหก ค่ะ ขอบ สิบหก เราก็มีนี่ ตัวนี้เป็น Isuzu ขอบ สิบหก ตัวนี้นะคะ เป็นถอดป้ายแดง แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวของปี ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบสี่ เนี่ย ทางร้านเพิ่งขายออกไปก็เลยตอนนี้ยังไม่มีโชว์ให้ลูกค้านะคะ มีครบสีเลยตอนนี้ที่ร้านนะ อันนี้คือลงใหม่ สดๆเลยเมื่อวันนี้ อ่า นี่ ตัวนี้ขอบ สิบแปด อุ๊บอย่า ตัวนี้นะคะจะเป็น สองพันยี่สิบสี่ นะ แต่ว่ายางเนี่ยจะเป็น ยี่สิบสาม อยู่ เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องทำความเข้าใจก่อนนะ จะบอกว่ายางเนี่ยแม็กเป็นตัว ยี่สิบสี่ แต่ทำไมยางถึงเป็น ยี่สิบสาม เพราะว่าปีนี้ยังปี ยี่สิบสาม อยู่นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าจะหายางปี ยี่สิบสี่ เนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีนะ อ่า ก็เลยเป็นตัวนี้มา ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด ค่ะ ลูกค้าที่ใส่ขอบ สิบหก ตัวสูงเนี่ย สามารถนำตัวนี้ไปใส่ได้เลย นี่ เส้นสีแจ่มคมชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตำหนิค่ะ ราคาย่อมเยา มีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะนี่ แล้วก็ สิบแปด ตัวเก่าก็ยังมีอยู่ อันนี้คือเพิ่งถอดโชว์รูมมาเลยนะ แล้วก็มาถึงร้านเลย จ้ะ อ่ะ นี่ ตัวนี้นะคะจะเป็น Isuzu ตัวเก่า ตอนนี้ ตอนนี้จะมีสีนี้แบบเขาเรียกอะไร มีสองลายเลย แล้วก็ตัวนี้จะมีอยู่ตอนนี้ที่ร้านมีในสต็อกครบสีนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์ สีดำ สีดำด้าน แล้วก็สีทูโทน ตอนนี้มีครบเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มองหาแม็กยางป้ายแดงอยู่แวะมาที่นี่ได้นะ อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือของที่ลงใหม่ทั้งหมดวันนี้นะ ใครที่มองหาแม็กยางอยู่นะคะ แวะมาที่นี่ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ